สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเรสยาวกันนะคะ เป็นเรสที่ค่อนข้างจะเข้ารูป มีระบายทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลัง ชิ้นหลังจะว้าวลึกนิดหนึ่ง ชิ้นหน้าจะเป็นคอสามเหลี่ยมนะคะ ให้เตรียมแพทเทิร์นมาตรฐานที่มีเกล็ดนะคะ กำหนดความยาวตามที่ต้องการ มาทำกันเลยค่ะจากเส้นคอข้างคอนะคะ ให้วัดเข้าไป ห้า เซนติเมตร คอลึก สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้น เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกล็ดให้ลดเกล็ดลงสัก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ในส่วนของไหล่ด้านนอกอะค่ะ ให้วัดเข้าไปสักหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็จุดอก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร โค้งเส้นใหม่ค่ะ ให้เก็บเกล็ดคอนิดหนึ่งนะคะ กันอ้าค่ะ สักหนึ่งเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรอบรักแร้ก็เหมือนกันค่ะ ให้เก็บนิดหนึ่งนะคะ สักหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ในส่วนชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ เส้นอกก็วัดขึ้นไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จุดหัวไหล่ก็หนึ่งเซนติเมตรวัดเข้าไปนะคะ เส้นข้างคอ ห้า เซนติเมตร แล้วก็ความลึกถึงจุดอกเลยค่ะ แล้วก็โค้งมานิดๆนะคะ ในจุดนี้ โค้งนิดๆค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ชิ้นหน้าเวลาวางผ้า ให้วางเป็นสองชิ้นนะคะ เพราะว่าจะมีการแทรกระบายในส่วนนี้ด้วยค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ก็วางสองชิ้น เพราะว่าจะมีระบายด้วยค่ะ แล้วก็ติดซิปด้านหลังนะคะ วิธีการทำระบาย ก็จากจุดนี้นะคะ ถ้าใครถนัดทำก้นหอย ก็ทำก้นหอยเลยค่ะ วิธีทำก้นหอยมีอยู่ในคลิปก่อนหน้านะคะ ให้วัดลงมาจากคอลึกนะคะ สัก สามสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งนะคะ จาก สิบ เซนติเมตร ก็โค้ง เก้า แปด เจ็ด โค้งมาเรื่อยๆค่ะ ใครถนัดที่จะใช้กระดาษแทรกก็ได้ค่ะ มันก็จะออกมาเหมือนกันใกล้เคียงกัน ถ้าใช้กระดาษแทรกก็แบ่งเป็นส่วนๆให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษแทรกให้เป็นก้นหอย ลักษณะ เวลาวางลงก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จะออกมาระบายสวยเนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้เลย ส่วนชิ้นหลังนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังก็ทำระบาย สิบ เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ให้เท่ากับชิ้นหน้านะคะ ในส่วนของระบาย บ่าหน้ากับบ่าหลังต้องมาชนกันค่ะ แล้วก็ให้ใช้วิธีการม้วนริมก็ได้นะคะ หรือว่าเย็บเล็กๆ มันก็จะได้พลิ้วสวยค่ะ ในส่วนของระบายนะคะ ระบายชิ้นหน้ากับระบายชิ้นหลังเอาไหลมาต่อกันนะคะ แล้วก็ม้วนริม หรือว่าเย็บเล็กๆนะคะ จะพลิ้วสวยดีค่ะ ให้ติดระบายทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะใส่ซับในแล้วก็กลับด้านค่ะ ชุดนี้จะออกมาสวยน่ารัก คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ